ไปต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะ ไปดูกันที่ศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะคะ นัดนี้ราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านต้อนรับแบงค็อกยูไนเต็ดค่ะ นัดนี้นะคะราชบุรีมิตรผล FC ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0นะคะ คุณภัทรพงษ์คำเปรมมีรายงานค่ะ
เรามาดูความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาครับระหว่าง ราชบุรีมิตรผล FC พบกับแบงค็อกยูไนเต็ดครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC อันดับที่ 13 ที่มี 5 คะแนนเปิดบ้านพบกับแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับทีมบ๊วยของตารางที่มีเพียง 1 คะแนนเท่านั้นครับเกมนี้เจ้าบ้านนำทัพโดยประหยัดบุญญาครับลงสนามเป็นแกนหลักครับเริ่มในครึ่งเวลาแรกครับเจ้าบ้านของเกมได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับก่อนนาทีที่ 9 ครับก็เกือบได้ประตูนำออกไปก่อนเมื่อดักกัสคาโดโซจ่ายบอลทะลุช่องให้กับศิลาศรีกำปังครับได้บอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษทางด้านขวา ก่อนเจ้าตัวยิงบอลหลุดผ่านหน้าประตูออกไปอย่างน่าเสียดายครับ ถัดมาเพียง1 นาทีครับเจ้าบ้านก็เกือบได้ประตูจากดักกัสกาโดโซจ่ายบอลให้กับรัตนเพชรอาภรณ์ได้บอลหลุดเข้าไป ยิงในกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับแต่บอลเข้าข้างตาข่ายไป อย่างน่าเสียดายเหมือนกันครับ จากนั้นเป็นเจ้าบ้านที่ทำเกมบุกอย่างหนักหวังที่จะยิงประตูขึ้นให้นำได้ครับแต่ก็ยังเจาะเกมรับทีมเยือนที่ลงไปรับแน่นในแดนตัวเองอย่างไม่ได้ครับ ในนาทีที่ 29 ทีมเยือนได้ลุ้นบ้างเมื่อพลวัตปิ่นกองเปิดบอลจากด้านซ้ายเข้าไปหน้าประตู ทำให้รณชัยครับรังสิโยวิ่งเข้าชาร์จไม่ถึงเหมือนกัน ในนาทีที่ 35 ครับสถานการณ์ของทีมเยือนก็ยังต้องมาเสียเปรียบครับเมื่อมาเหลือนักเตะเพียง 10 คนขณะที่อนิสงส์เจริญธรรมเข้าสกัดบอลนฤพลอารมณ์สวัสดิ์ได้รับใบเหลืองใบที่ 2 ไปเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ หลังจากมีตัวผู้เล่นมากกว่าเจ้าบ้านก็โหมบุกอย่างหนักครับในนาทีที่ 12 ก็มาได้ลุ้นจากจังหวะที่นฤพลอารมณ์สว่างครับได้ซัดด้วยสายครับระยะ 20 หลาเท่านั้นบอลหลุดเสาออกไปนิดเดียวเอง นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเจ้าบ้านน่าจะได้ประตูขึ้นนำเมื่อทางด้านลาลีดาวิดครับเปิดบอลจากด้านขวาเข้าไปหน้าประตูก่อนที่เอกลักษณ์ทองกิจกับจมูกบอลพุ่งชนเสาเด้งออกมาก่อนที่กองหลังทีมเยือนจะช่วยกันเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ เวลาที่เหลือในครึ่งแรกทีมเยือนก็ยันอยู่ครับก่อนจบ 45 นาทีแรกเสมอกันอยู่0-0ครับ เริ่มครึ่งหลังครับได้เพียง2นาทีครับ เจ้าบ้านก็ทักทายก่อนจากลูกยิงไกลระยะ30หลาของนฤพลอารมณ์สว่างแต่ว่าบอลนั้นหลุดเสาออกไปนิดเดียวเอง ในนาทีที่54เจ้าบ้านก็ได้ประตูออกนำจนได้เมื่อรัตนะเพชรอาภรณ์เปิดบอลจากด้านซ้ายครับเข้าไปหน้าประตูก่อนที่ดักกาโดโซจะขึ้นโขกบอลพุ่งเสียบตรงตาข่ายทำให้เจ้าบ้านครับออกนำไป1-0ครับ ในนาทีที่64เจ้าบ้านได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อทางด้านประหยัดบุญญาครับเปิดบอลจากกลางสนามเข้าไปในเขตโทษลาดีดาวิดครับได้โหม่งบอลแต่ว่าบอลนั้นเหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายเช่นกันครับ ในนาทีที่59เจ้าบ้านเกือบได้ประตูที่2เมื่อนฤพลอารมณ์สวัสดิ์ได้ซัดระยะ30หลาครับเต็มข้อด้วยเท้าขวาบอลพุ่งแรง และตรงกรอบทำให้จักรพงศ์เลนุมาศครับต้องทุบบอลออกมาก่อนที่บอลจะมาเข้าทางดักกาโกโซ โดยจะซ้ำแต่ยิงไม่ดีบอลเข้าไป ที่มือจักรพงศ์เล นุมาศครับ ในนาทีที่64ทีมเยือนกลับได้ประตูตีเสมอเมื่อมาได้ฟรีคิก30หลาทางด้านขวาครับก่อนจะเป็นพลวัตปิ่นกองบรรจงปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งชนคานที่กองหลังเจ้าบ้านจะสกัดทิ้งเอาไว้ได้นะครับ ในนาทีที่71ครับทีมเยือนเกือบได้ประตูตีเสมอเมื่อทางพลวัตปิ่นกองเปิดฟรีคิกครับระยะ30หลาเท่านั้นทางด้านขวาครับบอลโค้งเข้าไปที่มาริโอดาซิว่าครับ ขึ้นหมุนบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย แต่ว่า ทางไลแมนครับยกธงล้ำหน้าเสียก่อนครับ พลาดโอกาสได้ประตูตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับ จากนั้นเริ่มเปิดมากขึ้นครับเมื่อทีมเยือนพยายามโหมบุกหวังทวงประตูตีเสมอให้ได้ครับส่วนเจ้าบ้านก็ตักสวนกลับและมีโอกาสได้ลุ้นหลายครั้งแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ดีพอนะครับ เวลาที่เหลือครับเจ้าบ้านเน้นการของเกมเพื่อเข้าเวลาครับก่อนที่สุดท้ายแล้วทีมเยือนที่พยายามจะ บุกอย่างหนักก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของเจ้าบ้านได้ครับจบเกม 90 นาทีเป็นเจ้าบ้านราชบุรีมิตรผล FC เป็นฝ่ายเปิดบ้าน เฉือนชนะแบงคอกยูไนเต็ด1-0ครับคว้าชัยเกมนัดแรกในบ้านการเล่นในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในครั้งนี้ครับ
หมดเวลาการแข่งขันมาบุรี นะครับ แห่งนี้นะครับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ1-0นะครับจากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข 11 ดักลาส กาโดโซนะ และอย่าลืมนะครับวันที่
ก็ยินดีกับ 3 คะแนนนะฮะเป็นเกมที่ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากนะฮะถึงเขาจะอยู่ท้ายตารางก็ตาม แต่ว่าในไทยลีกทุกๆเกมก็เท่าๆกันหมดนะครับ ก็ ยังดีครับที่วันนี้เราสามารถเก็บ 3 คะแนนได้ครับผม ก็แน่นอนครับเป็นเกมที่ยาก แต่ปีที่แล้วเราก็ชนะเขามาในรอบรองชนะเลิศโตโยต้าลีกครับนะฮะเราก็ไปเราก็คงหวังที่ 3 คะแนนอยู่แล้วครับครับ เต็มที่ครับเต็มที่แต่น่าเสียดายครับ มันจะง่ายแล้วมันก็กลับมายากนะครับเนี่ยฟุตบอลมันเวลาเราทำไม่ได้ทุกอย่างมันความกดดันความอะไรมันก็ถาโถมกลับมาที่เรา ครับครับ ยังไม่น่าพอใจนะครับ พอใจกับ 3 คะแนน แต่ว่ารูปเกมนี่ยังไม่น่าพอใจนะครับครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ ยังรักแล้วก็มีความเชื่อในทีมนะฮะถึงเราเล่นในบ้าน 3 นัดแรกจะเก็บได้เพียง 1 คะแนนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็ทำให้หวังว่า 3 คะแนนวันนี้คงทำให้พี่น้องมีความสุขครับผม
ค่ะก็สำหรับ ในวันนี้ที่สโมสรราชบุรีมิตรผล FC เราเปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ด ถามว่าพอใจไหม พอใจค่ะที่ได้3แต้มแต่ว่า ต้องยอมรับนะคะในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ฝีมือ สุดยอดทุกทุกทีมแต่พวกเรา สโมสรราชบุรีมิตรผล FC เราเป็นทีมน้องใหม่แล้ว เด็กๆของเราเนี่ยเล่นเต็มที่แต่ มองแล้วก็ยังจูนกันไม่ได้ถึง 100% ตรงนี้พวกเราจะต้องรีบปรับปรุงแต่ ขณะนี้เด็กเราเจ็บหลายคนโดยเฉพาะเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์เบอร์8เป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่เรามุ่งหวังเป็นอย่างมากก็ลงไปก็เจ็บไม่ไหวก็ไม่ได้ลง แต่ทุกครั้งถ้าได้3แต้มก็เป็นที่น่าพอใจแต่วันนี้ เกม เรา น่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ว่ามีข้อบกพร่องหลายอย่างที่มองอยู่ก็คุยกันใน สักครู่นี้ว่าเราต้องมีการปรับปรุงแก้ไข แต่ทุกทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอเวลาเรานะคะเพราะว่ากีฬาบางวันก็มี top form บางวันก็เล่นไม่ออกนะคะแต่เด็กๆเขาก็มุ่งมั่นสู้เต็มที่ มั่นใจว่าเราจะอยู่ในไทยลีกได้ ไป พอสมควรแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ